สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกระซิบบอกเล่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันได้เลยนะคะทุกท่าน ISUZU D-MAX สี่ประตูค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ สี่ประตูทรงสวยๆเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายสีสันตามรูปเลยนะคะ ขายเงินสดค่ะในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงดีเซล เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ภาษีพรบหกหก สีสวยช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดี เข้าชิดทุกเกียร์นะคะ ด้านหลังปูกระบะมาสวยงามเลยค่ะ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน เอกสารครบค่ะ พร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ คันนี้ ISUZU D-MAX สี่ประตู ปี ศูนย์สี่ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ กว้างขวางค่ะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้กันเลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดค่ะ สนใจไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้เลยนะคะ รถอยู่ที่รังสิต ปทุมธานีอยู่แถวตลาดพูนทรัพย์นะคะ ติดต่อนัดหมายหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเจรจาคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ถูกใจยังไงไปดูไปทดลองขับได้เลยค่ะทุกท่าน นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ